ลูกหนึ่งไม่ได้เหรอค่อยมา
ไม่ได้เดี๋ยวผมจกเอง
<laughs>
จะจกก็ได้นะจกก็ได้นะ ผมให้จก
อ๋อได้เหรอครับ
ผมให้จกได้
โอเค
แต่ว่าคนข้างๆผมไม่ปล่อย
<laughs> อ่ะลูกเดียวพอแล้วครับพี่
เฮ้ยสองลูกก็ได้นะ ผมให้จกเนี่ยพูดจริง
อ้าวจริงปะเนี่ย
เดี๋ยวผมจกเลยเนี่ยแต่ว่าข้างๆผมจับแน่
อ้าว
ไม่จับ
ใจเย็นดีครับสารวัตร
อย่างนี้ได้ยังไง
เอา
ไม่ใช่ตำรวจแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ
นั่นเลยพี่หนูบอกแล้วว่าถ้าพี่จบก็จับเลย
ก็ผมพูดแล้วว่าผม
เอาไงเนี่ย
แต่คนข้างๆอะไม่
ขอหนีก่อนไม่ได้เหรอถ้าจะจับน่ะ
ไม่งั้นแข่งนั้นแข่งกองนี้งั้นแข่งกองนี้ cancel เลย cancel เลย cancel เลย cancel กองนี้หน่อย ไม่งั้นผมจับแล้วต้องจกเสร็จผมจับแล้ว
โอ้โห
cancel เลย cancel เลย ถ้าจกเสร็จผมจับนะ จกเสร็จผมจับนะแค่นั้นแหละ
ผมต้องจกเรื่อยๆเลยดิครับเนี่ย งั้นพาผมไปผับหน่อยครับคุณตำรวจผมจะได้ไปจกครับ
โอเค จกเสร็จ
งั้นจับเลยนะ
จกเสร็จอันนี้จกเสร็จ
อันนี้ขออนุญาตจับนะคะ
ตกลงหนีไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ก็ผมพูดให้แคนเมื่อกี้ถ้าแคนอะผมไม่จับ ถ้า cancel อะผมไม่จับ แต่คุณไม่ cancel ไง
เอา โอเค
ทีหลังอย่าเชื่อตำรวจนะพี่ ขออนุญาตขอโทษค่ะ
เอา ผมก็เชื่อผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะครับคุณโถ
ตำรวจชอบโกหกเขา
ไม่จริง
นี่ก็ได้สองลูกเลย
ไม่ผมอ่ะไม่ได้ แต่ผมพูดความจริง ผมว่าปล่อยถูกไหมแต่คนข้างๆผมก็พูดอยู่ข้าง
โอ้ผมก็เชื่อพี่ผมก็ไม่รู้อ่ะ โอ้เอ้ย
ไม่ฟังให้จบคุณได้ฟังให้จบอ่า
โอ้โห ได้คุณตำรวจหญิงไงคุณเจอกันคุณจับผมไม่ได้หรอก
ขออนุญาตค้นตัวนะคะขออีกที
โอ้นี่ผมว่าพลาดอะไร